สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มาพบกับน้องปางอีกแล้วนะ นี่ก็แบบว่าเราก็ จะพาไปเล่นเกมใหม่นะคะทุกคน นี่นะคะ จะออกแล้วก็จะเข้าเกมนี้นะคะ มันเป็นเกมอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นเกมลูกบอลเหมือนกันนี่แหละค่ะ จึงสามารถหาได้ใน Play Store นะคะ เอาทิ้งออกนะคะ แล้วก็ สามารถแบบว่าอะไรอะ สามารถแบบ เล่นได้ทุกคนเลยนะคะ แล้วแบบเล่นง่ายมากๆ แต่บางครั้งก็เร็วนะคะ นี่ก็เป็นด่านแรกนะคะ ด่านสองด่านสามก็จะต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็กดเข้าไปไอ้ตรงรูปหมุนๆนั่นแหละนะคะ นี่นะคะ มันก็จะเป็นด่านแรก ก็ต้องแตะมือค้างไปด้วยนะคะ เอามือค้างไปด้วยแล้วก็หมุนนะคะทุกคน แล้วมันก็จะเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
My God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine.
นี่นะคะ
You stopped me dead while I was passing by.
ทุกคนก็ ดูจบแล้วนะ ถ้าดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้องปังด้วยนะคะ เพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ
I, I like your style. You, you make me, make me,
เป็นกำลังใจให้น้องปังด้วยนะคะ
and now I beg to see you dance just one more time. So they
นี่นะคะ มันก็เร็วๆขึ้นแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เร็วมากนะคะ
I never seen
นี่นะคะ ตั้งแต่เนี่ยมันจะเร็วมากเลยนะคะ เนี่ย
move for me, move
ก็แสได้สองดาวแล้วนะคะทุกคน
And when you're done, I make
เอ่อ เพลง เอ่อ เกมเนี้ยมันก็ต้องใช้เพชรเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเพชร เราสามารถไปซื้อแบบ อะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยว หนู น้องปังก็ลืมเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวจะออกไปให้ดูนะคะ อืม สาม สามดาวแล้วค่ะ อันนี้ก็ จบไปแล้วนะคะ ด่านที่หนึ่ง ก็เล่นต่อเลยค่ะ เอา นี่ก็หลอนปล่อยนะคะ
They say, oh my God, I see the way you shine.
น้องปางก็ไม่รู้นะคะ แผ่นเพลงต่อๆไปเนี่ยมันคือเพลงอะไรนะคะ แล้วมันถอนออกยังไงก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าน้องปางเคยกดเข้าไปแล้วมันกดเข้าไปไม่ได้นะคะ
To see you dance just one more time.
นี่ก็อาจจะมาเล่นอยู่ด่านเดิมใช่ไหมเนี่ย
See you, see you every time.
ยังไงทุกคนก็ลองโหลดมาเล่นดูนะคะ
I, I like your style. You, you make me,
เกมแต่ละเกมก็เล่นง่ายนะคะ ถ้าเราเปิดใจ ส่วนเราต้องเก็บเพชรด้วยนะคะทุกคน
Say, say, dance for me, dance for me, dance for me.
เก็บเพชรเยอะเท่าไหร่มันก็จะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเอาไปซื้อของได้นะคะ วิตะกี้มันไม่ถูกเพชรอะค่ะ
And when you're done, I make you do it all again. Say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh.
น่ารักอะ คนร้องอะ เสียงนะคะ เสียงนะ นี่ก็นะด่านที่สองแล้วนะคะ ก็จะเร็วขึ้นนะคะ จากตอนแรกนะคะทุกคน ได้เพชรอีกแล้วนะคะ เร็วมาก เป็นกำลังใจให้น้องปังด้วยนะคะทุกคน โอ้โห เสียฟิลเลยนะทุกคนนะ รถขับผ่านนะคะ แต่เราก็ห้ามเสียสมาธินะคะ เดี๋ยวลูกบอลเราตกนะคะ นี่ก็ไปด่านที่สามแล้วนะคะ อันนี้ก็เพิ่งโหลดมาเล่นนะคะ นี่ก็ตกแล้วนะคะทุกคน <laughs> นี่นะคะ เพชรเราสามารถดูได้ที่ เออเนี่ยค่ะเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยแหละ แล้วเราก็มีเพชรอยู่ ห้าสิบแปด เพชรนะคะ ก็เข้าไปในตรงนี้เลยนะคะ มันให้รับเพชรนะคะ อ่ะ แป๊บนึงนะคะ สามารถรับได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะดูนะคะว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะก็เข้ามาซื้อลูกได้เลยนะคะ แต่ต้องใช้เพชรนะคะซื้อ ทุกคนก็ อืม พี่ก็หนูก็ขอให้สู้ๆนะคะทุกคนเลย อันก็ นี่นี่สวยนะคะ นี่นี่ <laughs> นี่อย่างเท่ เอาเท่ๆดีกว่านะคะทุกคน แต่ชอบอันเปล่ามากกว่า นี้นะคะ อ้าว เดี๋ยวนะคะ เข้าไปไหมนะคะ นึงนะ โทรศัพท์เด้งออกนะคะ อ้าว อืม เขาให้มารับอันนี้นะคะ ก็ได้ห้าเพชรนะคะ อ้าว ทำไมมันกดไม่ได้อะ นี่นะคะ มันก็แบบจะแหลกอย่างนี้นะคะทุกคน เอาละ งั้นเราก็ไม่ซื้อละ งั้นเราเก็บ เพชรไว้เลยดีกว่า เก็บอัญมณีไว้เลยดีกว่าค่ะ รอซื้อครั้งเดียวไปเลยนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยให้น้องปังด้วยนะคะ แล้วก็ อืม คำคมเหรอคะ น้องปังก็ไม่รู้นะว่าน้องปังคิดคำคมออกไหม แต่ก็จะพยายามให้นะคะทุกคน เอางี้ อะไรอะ โควิดก็ต้องกลัว ส่วนผัวก็ต้องมีนะคะทุกคน <laughs> งั้นก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะคะ